ขอให้ความรักของพระองค์เติมเต็มล้นแก่ชีวิตของเราทั้งหลายในวันนี้ด้วยค่ะและตลอดไปพี่น้อง กดแชร์พระคำพระเจ้าแล้วก็การนมัสการพระองค์ออกไปพี่น้อง
เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต
พระเจ้าจะเยียวยาเราพี่น้อง เราจะหายกลัวเราจะหมดทุกข์ พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตเราค่ะ
เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ
เข้ามารับกำลังใหม่กันพี่น้อง
ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครา
วันนี้พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงรักเราทั้งหลายพี่น้อง
ให้เต็มล้น
พระองค์ทรงรักท่านทั้งหลายค่ะ
เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระ สัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์
พระเจ้าค่ะ
เติมให้เต็มล้นพี่น้องขอบคุณพระเจ้า